แต่ตามหลัก พฤติกรรมซึ่งเขาประสบพบมาลับหลังเขาอาจจะทำได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาจะปลดเปลื้องทุกข์ ยิ่งกางเกงขาสั้นน้องยิ่งถอดง่ายก็อาจจะเป็นได้ คือไม่ได้ปิดเลยว่าไม่ได้ไม่เคยถอดให้พ่อแม่เห็นแต่เขาก็สามารถกระทำได้ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงตามหลักวิทยาการที่เรานำเสนอศาล นะครับนอกจากนี้แล้ว เราก็ สืบจากศพอีกนั่นแหละ ตัวร่างของน้องก็จะมีรอยขีดข่วน รอยขีดข่วนตามร่างกาย รอยขีดข่วนอันนี้ก็คือเกิดขึ้นว่าเกิดจากของมีคมในป่า ซึ่งรอยขีดข่วนไม่ได้ถูกกระทำโดยกระทำแต่เป็นรอย บาดแผลที่เกิดจากการไปกระทบกับของมีคมในหลายที่ เราก็ดูสภาพพื้นที่แล้วในเดือนพฤษภาคม เดือนเกิดเหตุ ในป่าภูเหล็กไฟก็จะมีต้นเพชร โดยธรรมชาติของต้นเพชรก็จะมีปลายแหลมคม ระหว่างที่น้องยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งไม่มีเสื้อหรือไม่มีกางเกงแล้วน้องผจญเพื่อเอาตัวรอดก็ทำให้กระทบกับวัตถุสิ่งนั้นจึงเกิดแผลตามร่างกาย นะครับ ข้อเท็จจริงนี้ก็ทำ <coughs> ให้เรามาสอดคล้องกันว่า ถ้าหากนายชัยพลวิภาอุ้มน้องขึ้นไป ไปได้ไกลระยะหนึ่งหรือไปในป่าเขาหรือทึบแล้วโดยวิสัยโดยธรรมชาติน้องก็จะต้องร้องไห้หรือขัดขืนเพื่อจะไม่ไปต่อกับผู้กระทำ ถ้าเป็นเช่นนั้นนายชัยพลก็จะต้องทำร้ายร่างกายให้ขัดขืน แต่การตรวจจากร่างศพไม่พบ การประทุษร้ายในร่างกาย และไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าหนามเพชร ต้นเพชร ที่บาดแผลน้องน่ะไม่ปรากฏข้อเท็จจริงในตัวจำเลยที่ที่หนึ่งคือนายชัยพลว่ามีรอยขีดข่วน โดยหนามเพชรในร่างกายของเขา เราก็กระจายข้อเท็จจริงให้มากที่สุดตามเหตุตามผลโดยธรรมชาติครับ
ทีมทนายครับถามต่อด้วยนะครับว่าสมมุติถ้าเกิดว่าน้องขึ้นเขาไปเองตามที่ทนายบอกอะครับ
นะฮะ ครับ
มันมีตำตำรวจเนี่ยพบหลักฐานคือกระจุกเส้นผมที่อยู่ข้างศพของน้องชมพู่อะครับ มีการตัด อันนี้เราสู้หลักฐานยังไงหักล้างยังไงเหรอครับท่านเพื่อความปกอ่าเพื่อความสิ้นสงสัยครับท่านขอโทษที่ต้องถามนะครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเติมประเด็นเรื่องว่าน้องขึ้นเขาได้อย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในในชั้นสืบพยานจำเลย เราก็
We four to to Twenty December um, two thousand twenty-three at ten o'clock in the morning. Thank you.
มอบดอกไม้ให้ที่ เอฟ ซี เตรียมให้ ครับผม ครับ มี เอฟ ซี ที่เดินทางจากกรุงเทพใช่ไหมครับ จะมอบดอกไม้ ครับ ดอกไม้พิเศษที่ทำกันใจนะฮะ ที่ทำกันใจนะครับอ่า
อ๋อ ช่อดอกไม้สวยงามมาก
ให้ตรงนะฮะประสงค์มอบให้ใครยังไงให้ตรงโทนนะ ตรงโทนอ่าแดงสีเขียวนะ มีสีเขียวสีแดงสีชมพูนะครับ อ่าทำด้วยใจ ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับได้ทุกคนนะฮะ เป็นช่อดอกไม้นะฮะ สีแดงครับ ช่อดอกไม้สีแดงนะฮะสีแดงสีเขียว
มีมาลัยด้วย
สีสีน้ำตาลครับผมขอบคุณมากนะครับเจอกันวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะฮะหกหกเวลา สิบนาฬิกานะครับศาลท่านนัดฟังคำพิพากษาไว้นะครับ
สื่อมวลชนนะฮะเยอะจริงๆนะฮะเฉพาะทีวีก็ร่วม ยี่สิบ ช่องนะ YouTube อีกประมาณ หกสิบ ช่องนะฮะวันนี้นะครับผม ก็รอติดตามคำสั่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีพวงมาลัยอีกสองพวงครับพอดีเขาเพิ่งจะเก็บมาครับเอาไว้ไว้เอาไว้
โอ้ โอ้โห
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ส่งมอบให้ลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ทีมงานทนายนะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ทุกท่านก็จะให้ กำลังใจนะครับลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงาน YouTube ทีมงานทนายนะครับสำนักงานกฎหมายทัพรังสีนะครับ เจอกันเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ที่ศาล ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับในความคิดสร้างสรรค์ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ทำพวงมาลัยมามอบให้นะครับ ให้กับลุงกับป้านะครับ แล้วก็ทีมงานทนายนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อยู่เกาะติดนะครับ คดีนี้นะครับจนถึงวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ สื่อมวลชนจะให้ความสนใจจนถึง การอ่านคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้